បាទជួបកាមែវបងប្អូនសក់ស្រែស្គីขอเสียงคนสุรินทร์เหลาหน่อย ไม่รู้เราผมเป็นคนสุรินทร์ ข้าวปลาไม่กิน กินเราเป็น ป้าป้า
ฝากไว้ด้วยนะครับป้า
ขอบคุณพี่งานอะไรเถามาชอบแจมด้วยวันนี้ คุยอะไรหน่อยไหม
ครับไม่พูดครับช่วงนี้
<laughs>
ความมันไร้ขีดจำกัดจากทีมงาน
ครับ
ของเรายังรออยู่ครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับที่มาดูแลกันในวันนี้นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ออยโชคเจียกลุ่มเนียบัตรขอบคุณมากครับสวัสดีครับจว
អរគុណ បាទ អរគុណអរគុណ បងប្អូន
น
ปรบมือกับโก๋ยวรมันและก็หงาลายเถานะครับ สุรินทร์ขอเสียงหน่อยเร็ว บาทสมสวัสดีแมววังโปนกรุ๊ปคเนียเด้อบาทเด้อ ทงไงแน่ขมาดพิรุณลุนศรีโคศกซอสแรคเมสริน ไอ้หนุ่มเสียงหล่อ